ให้กี่คะแนนให้ร้อยเอาร้อยนะ
ให้ร้อยเลย
เป็นไง
อร่อยครับอร่อย ยอด
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
ทำไม่ให้คาว
<laughs> ไม่
เต็มสิบให้สิบเลยเอาจริง
ที่ทำที่ทำให้เขา
อ่ะเอามาเบิ่งกันนะครับว่าปลาตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ อ่ะโจบาร์เบอร์เอาวางไว้อ่า จากโลเนี่ยโอ้ห้าโลนี่ว่า
ห้าโลครับห้าโล
ห้าโลห้าโลครับปลาบึกอ่าตัวนี้ตัวนี้ห้าโลครับ ปลาสามปีใช่ไหม
ครับมาสามปี
ปลาสามปี อ่าตัวนี้ เอ้ยตัวปล่อยแบบพ่อกันไปเลยป่ะทั้งทั้ง
อืมรุ่นเดียวกันกลัวทำ
นี่ห้าโลเอ้ย มันกับพ่อๆกันนี่นี่กับห้าโลกัน
อ่าห้าห้าโล
เออห้าโลครับ โอเค
กับบลูคือกันว่า
สามปี
ซุ้มที่มัน
สามปีปลายๆเห็นปะ สามปีปลายนี่ได้ห้าโล
สามปีไปเออ
แต่ว่าขั้นสามปีเต็มนี่หรือสามลดลดลงมานี่ก็สิประมาณสามหรือสี่โล
อืม อ๋อโอเคโอเค
ปลา ปลาพวกนี้มันจะ มันจะธรรมชาติไม่ต้องเกลือเนื้อยากเพราะว่ามันกินตะไคร่น้ำ
อ่า อ๋อ
มันกิน
แล้วอันนี้เช่นยังกินเนี่ย
ต้มยำแล้วก็ก้อยครับ
โอเค
อันนี้เขาขายเขาขายเราโลละร้อยนี่หมด
คุณแม่
ครับมีดีด้วย
โอ้
เราจะทำขมแล้วก็ส้มด้วย
อ่ะโจฟิชชิ่งนะครับวันนี้โจฟิชชิ่งจะทำอะไรครับเนี่ย
ทำลาบขมแล้วก็ลาบส้มสุกแล้วก็ดิบด้วย
อ่า อ๋อเป็น
อ่าทำลาบมะนาวแล้วก็ เออลาบขมดีดีดีปลาบึกครับ
อ๋อเป็นปลาบึกใช่ไหม
อ่าลาบ อ่าครับเป็นปลาบึกลาบลาบดีปลาบึก แล้วก็ลาบส้มปลาบึก
อ่า
แล้วก็ต้มยำต้มยำปลาหมึกครับ
ฮะมีปลาหมึกด้วยเหรอ
เออเออบึกบึกนะครับ
ต้มยำปลาบึก
นี่อยู่นี่
เออ
นี่นี่นี่นะครับนี่คือต้มยำปลาบึกนะครับโอ้โห
อ่า ครับ
สีสัน สุดยอดน่าทานมากๆเลยครับผม อันนี้ใครเป็นคนทำเนี่ยนี่เชฟ
แม่ครัวครับ
อ่าเชฟแม่ครัวแม่ครัวครับอันนี้พ่อครัวกำลังทำอยู่ครับ
อ๋อนี่เชฟเชฟ <laughs> อันนี้โจโจฟิชชิ่ง
โจฟิชชิ่งครับโจฟิชชิ่ง
อ่า โจฟิชชิ่งกำลังจะทำลาบนะครับ โอเคครับเดี๋ยว
แล้วอีกสองสามปีจะจะเปิดร้านฟิชชิ่งครับอืมเปิด
อ๋ออยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอ่ะอยู่แถวไหน
ร้านร้านเบ็ดอยู่แถวแถวไอ อำเภอปะคาด
อ่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะ
แต่ต้อง จังหวัดบึงกาฬนี่แหละจังหวัดบึงกาฬของเรา
อืม
พอเขตรอยต่อพอดีครับเขตรอยต่อปะคาดสู้
อ่า อ่า
บึงกาฬกับหนองคายเขตรอยต่อพอดี ตอนนี้จะทำเมนู ปลาลาบปลาบึก ลาบปลาบึกก้อยส้มแล้วก็ก้อยขมดี
อ่า
อ่าขมดีครับ มันมีสองสองอย่างแล้วก็ต้องแยกด้วยครับ
อ่ามือล้างหรือยังครับเนี่ย
เนื้อ ล้างแล้วครับ
ไปเทนี่นะเรื่องขวาให้
อ่าล้างเรียบร้อย
<laughs>
อ่าพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านครับ
เออ
อันนี้พื้นบ้านอนามัยก็แบบพื้นบ้านนะครับ
อืม
ขวาใส่น้ำมันไหมเนี่ย
อ่าไม่ไม่ใส่ครับไม่ใส่ จะใส่น้ำนิดหนึ่งรวนรวน
ขวาเลยเนาะ
อันนี้เป็นสูตรของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับโจฟิชชิ่ง
ด้วยอ่า อันอันนี้ก็สูตร อันนี้สูตร เอาสูตรมะนาวก่อน จะคั้นมะนาวก่อนนะครับ คั้นมะนาวก่อนบีบมะนาวใส่เกลืออยู่ไหนครับเกลือเกลืออยู่ไหนจ้า
นี่อยู่นี่
อ๋อ
โอ้โหเขา
แหมพูดหวานเชียว
มีเกลือด้วยเครื่องต้องถึงนะครับเครื่องมาถึงถ้าเครื่องไม่ถึงมันจะไม่อร่อย
อ่าฮะ
ทุกอย่างทุกอย่างต้องเครื่องเครื่องต้องถึงครับ
ไม่ถึงก็ต้องเฟี้ยงให้มันถึงนะถ้าไม่ถึง
อ่า
อืม
เฟี้ยงไปยังไงให้มันถึง
ไอ้นั้นต้องรวนรวนน้ำนะครับไม่ทอดน้ำมันมันจะมีฟิลอีกอย่างหนึ่งถ้าน้ำมันมันจะเลี่ยน
อ่า
เอ่อแต่ปลาบึกปลาบึกมันมีน้ำมันอยู่แล้ว
เบาเราก็ได้บ่หมอเบาเราฟังบ่รู้เนี่ย เบาไทยปากลื่นกุก
เออ
เจ้าพอแล้วป่าละอะไรนี่ไหนอยู่
อืมเดี๋ยวเราก็คั้นด้วยเนี่ยใส่เกลือด้วยเนี่ยเออ
เค็มไหม ก็บอกเค็มนะเกลือนี่นะเค็มนะ
อันนี้สูตรอีสานครับอีสานของแท้ครับ แล้วก็ เราเวลาเราคั้นมะนาวก็มะนาวก็ต้องถึงด้วย เนื้อเนื้อปลามันจะสุกใน ในอีกขั้นหนึ่ง
ไม่มีพยาธินะ
อ่าไม่มีไม่มีครับอีสานอีสานไม่มีพยาธิครับ
ที่ขั้วบ่นี่หมอ
อืม
เด็กขวดอยู่นี่
คั่วคั่วก็อยู่นู่นคั่วคั่วใช้น้ำนะไม่ใช้
ส่วนคั่วก็มี อ่า
ใช่
น้ำมัน
ใช่
ว่าน้ำมันมันจะทำให้เลี่ยนเพราะว่าเป็นปลาบึกไม่ใช่
ใช่ ปลาน่ะมันจะข้าว
ปลาปลาชนิดนี้มันจะน้ำมันมันจะเยอะครับ
อืมผู้เชี่ยวชาญ
เหมือนมือกระต้ม
โจฟิชชิ่ง
อ่า
เอาหอมอันนี้ใส่อยู่อ่ะ
ใส่ใส่เหมือนกันใส่เหมือนกันแล้วยังไม่ได้ซอย ตอนนี้เราเราจะคั้นตรงนี้ก่อน
ได้เลย ไม่พอ
ใส่เกลือนิดหนึ่งแล้วก็มะนาวด้วย เยอะนิดหนึ่งแล้วเราจะเอาน้ำ
อืม
คั้นใส่หม้อต้ม ครับ
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ทำสุกเอ่อทำสุกคั่วน้ำ
เอายกไปทั้งนู้นก็ได้ยกไปเลย
แบบรวนน้ำไงแล้วคั้นน้ำออก
เอาหน้ามัน เอาหน้ามันบ่
น้ำก็เอาใส่ต้มครับ
อ๋อ
หรือจะทำ
ไม่ต้องใส่แล้วพอพอนี่มันพอแล้วเนี่ย
หรือหรือจะทำแจ่วก็ได้ทำทำแจ่วน้ำ
อืม
น้ำแดงๆมันนี่บ่
ครับเวลาเราเวลาใส่มะนาวปุ๊บ เราคั้นมันจะ จับเป็นก้อนครับ
อืม
เพราะว่ามันจะได้ไงเนี่ยจับเป็นก้อนเลย
มันจะสุกพร้อม
ครับ
อ๋อ
มันจะจับเป็นก้อนเพราะว่าจะคั้นได้
อืม
มันจับเป็นก้อนถ้าคั้นไม่ได้มันจะเป็นผง
อืม โอ้โหน้ำกระเด็น
ครับน้ำน้ำสต๊อกของมันน้ำน้ำคั้นของเราทำได้สองอย่าง ใส่หม้อต้ม หม้อต้มแล้วก็ ทำเป็นแจ่ว แจ่วน้ำคั้นครับ น้ำสต๊อก ต้องคั้นให้น้ำมันออกหมดเลยนะครับให้สะ
อันนี้เอาสุกเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับสุกเลยสุกเลย
อันนี้บีบมะนาวเลยใช่ไหม
ตอนนี้จะปรุงแล้วครับตอนนี้จะปรุงแล้วตอนนี้เราต้องใส่เครื่องก่อนทำทำให้เนื้อมันแตก อ่าทำให้เนื้อมันแตกก่อน
อันนี้ล่ะ อันสุกดิ
อืมอันสุกก็เหมือนกันแหละทำแบบกันนั่นแหละ ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็พวกหอมพวกอะไรใส่ทีหลังเพราะว่ามันร้อน
อืม
มันจะทำไม่สวยหน้าหน้าตาม จะดูไม่ไม่น่ากิน
สิจำได้สิแซ่บบ่
เสร็จแล้วครับลาบ ปลาบึก สูตรอะไรเนี่ย
โจฟิชชิ่งครับ
อะไรโจฟิชชิ่งนะ
สุดโจฟิชชิ่งครับ
เป็นเป็นเป็นปลาดิบใช่ไหม
ไออันนี้ก้อยก้อยมะนาวเป็นปลาดิบ
เอาก้อยมะนาว อ่าเป็นปลาดิบ
แต่ว่าครึ่งสุกครึ่งดิบ
อืม
ถ้าถ้าจะทำมะนาวมันจะ สุกประมาณหนึ่ง
อืม
เอาเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นต้องถ้วยไว้นี่เนี่ยเพิ่นกักนะเอ้ย
ว้าวอาหารน่ากินมากครับ
เพิ่นสินั่งหันกันเด้อเพิ่นว่าหั่น
อันดาอันดา
นี่คือ
อันดาอันดา
ปลาบึกนะครับตัวขนาดห้ากิโลนะครับก็
กินเลยกินเลยกินหมดเจ้าก็มานั่งที่นี่วะ
ทำกินกันนะครับช่วงเที่ยงก่อนที่จะลงไปจับปลานะครับ
นั่งไหนก็นั่งเถอะบ้านตัวเองไงนั่ง
อ๋อนั่งนี่แล้วนั่งนี่แล้ว
จะมีลาบปลาลาบสุกนะครับแล้วก็มีลาบดิบเป็นก้อยปลาปลาบึกนะครับ
ในนี่นะ เป็นไงเจ้า
เอาตาเนี่ย
อันนี้
มีต้มยำ
ซ่อนคมวะ
ก้อยก้อยส้มครับก้อยมะนาวอันนี้
คุณเอาช้อนไปอีกคุณ
อ่า
ก้อยส้มก้อยมะนาวเหมือนกันแต่ทำสุกอันนี้ก้อยลวนลวนน้ำร้อน
อ่า อ่า
อืมลวนสุกเหมือนกันนะครับ
เชฟโจฟิชชิ่งนะครับ อ่ะกินข้าวกันดีกว่าหิวแล้ว
ก็นั่ง
มามามา
เดี๋ยวนั่งไหนก็นั่ง
เราจะได้ลงเก็บปลา
ย่อยย่อย
อ่า
กินเลยกินเลย
คนเฮ้ยไทยติดหามือคนได้บ่าย
เออ
มามาเส้นแซ่บ
เป็นไง
ย่อยครับย่อย ยอด
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่กี่คะแนน
เต็มสิบให้
ให้ร้อยเลย
แสดงว่าอร่อย
เต็มสิบให้เก้าคะแนน
อ่า เอาตุ๊ก
เขาว่ามันไม่เผ็ด
ให้กี่คะแนน
จักแล้ว จักแล้ว
จักแล้ว อ้าว
ต้องกินลูกโดดแดง
ให้ร้อยเลยไม่เติมสิบยังให้ร้อยเลย
อ้าวอ้าว แม่เสี่ยวเอาแม่เสี่ยวคนสวยให้เท่าไหร่
พริกก็บ่เผ็ดอะไรพริกมา
ให้กี่คะแนนให้ร้อยเอาร้อยนะ
ให้ร้อยเลย
ร้อยเลยให้ร้อยเลย
อ่าไม่ต้องพูดนะไม่ต้องถามนะครับเชฟ
ชิมก่อนครับชิมก่อนครับจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวนี้
ต้มยำครับต้มยำ
อันนี้ก้อยดิบนะครับก้อยมะนาวนะครับผมจะลองชิมดูนะครับ อืม เจ๋งว่ะ
ไม่มีคาวครับ
อร่อยจริง
ทำแบบไม่
เขาบ่
บัวขาวบัวขาว
ให้คาวเลย
เต็มสิบ
ทำ
บัวขาว
ทำไม่ให้คาว
ไม่
เต็มสิบให้สิบเลยอร่อยจริง
ที่ทำที่ทำให้เขาต้มน้ำเดือดเดือดแล้ว
อันนี้แบบสุก
ลงไปมันถึงจะมาข้าวปลาเนี่ย
ปลาอะไรทุกอย่างที่เราจะลงหม้อน่ะ
อืม อร่อย
ต้องเดือด
หาน้ำให้เดือดก่อน
ก็ได้